หนึ่ง
อ่าถ้ามาทางร้านตัวแนะนำเลยก็จะเป็นตัวที่ rare ที่สุดนะคะ จากบ้านโฮชิโนะนะคะ กระป๋องดำตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยสายมัทฉะก็คือจะเป็นที่รู้จักกันมาก หายากมากนะคะ เป็น rare item เลยนะคะ ก็จะมีหลายตัวค่ะ ตัวนี้จะเป็นโทนถั่วนะคะ คนไทยเราจะชอบมากใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ มีหลายตัวหลายเอ่อกลิ่นนะคะ หลาย taste note แล้วก็ถ้าไม่ชอบโทนถั่วเราก็จะมีของอุจิเหมือนกันอุจิก็จะเป็นออกแนวสาหร่ายนะคะ แนวสาหร่ายแต่ของเราจะไม่เหม็นเขียวไม่สาหร่ายจ๋าทุกตัวของร้านเราไม่ขมไม่ฝาดค่ะ ตัวเนี้ยก็จะเป็น ceremonial เหมือนกันนะคะเนี่ยก็โทนสาหร่ายแล้วก็จะมีตัวที่เราไปดิวกับทางไร่ที่ญี่ปุ่นเองเลยก็จะมีเนี่ยค่ะจากอุจิ สีสวยๆแบบนี้ไม่ขมไม่ฝาดลงลาเต้ก็ดีค่ะ ลงเอ่อชง clear ชงใสได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแต่โดยส่วนใหญ่เลยร้อยละเก้าสิบเก้าเลยชอบโทนถั่วกัน ใช่ค่ะ วันนี้พี่ๆอยากลองแบบไหนคะ
เอานี่ก็ได้ครับ
อันนี้ตัว rare ถ้าตัว rare เนี่ยอย่างเงี้ยซื้อเข้ามากระป๋องละแปดพันถ้าจะขายก็อยู่ที่แก้วละ 269 หนูไม่ได้กำไรอะไรเลย อันนี้ต้องเรียนลูกค้าว่าหนูไม่ได้กินกำไรเยอะนะ เห็นราคาแบบนี้เพราะว่าด้วยต้นทุนของมัทฉะอยากให้พี่ๆได้เปิดโอกาส เปิดเปิดประสบการณ์ลองใช่ค่ะ เพราะว่าหมดชุดนี้ก็ไม่รู้จะไปหาอีกได้ไหมด้วยราคาประมาณนี้ ใช่ค่ะ มีอันอ่าตรงเนี้ยราคาเดียวกันทั้งหมดคือ 269 ต่อแก้วนะคะ ถ้าเป็นตัวของทางร้านไปดิวมา โทนถั่วเหมือนกัน โทนถั่วเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่า ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ชัดเหมือนตัวเนี้ยไม่ได้อร่อยเท่าตัวนี้พูดง่ายๆ อันนี้จะลองลงมาอยู่ที่แก้วละ 159 บาทค่ะ ถ้าเป็นลาเต้อยู่ที่แก้ว 169 มีนมให้เลือกค่ะ มีนมโอ๊ตนมวัว มีไซรัปให้เลือก Earl Grey syrup นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็น maple syrup จากแคนาดาตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีไซรัปธรรมดาของบ้านเราธรรมดา ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ประมาณนี้ พี่ๆอยากลงตัวไหนมีชงใสค่ะ มีเมนูมัทฉะสตรอเบอรี่ก็มีค่ะ จะมีเนื้อสตรอเบอรี่ที่เราทำเอง ใช่ค่ะ แล้วก็แล้วก็จะมีเอ่อลาเต้ลาเต้ก็จะมีสองแบบค่ะ มีคลาสสิกลาเต้คลาสสิกลาเต้คือจะแยกชั้นนะคะ ข้างล่างเป็นนมข้างบนเป็นมัทฉะ top แต่ถ้าเป็นโควิดก็คือตีเลยผสมรวมกันกับนมไปเลย อันนี้จะนัวมาก ใช่ค่ะ กินแบบไหนดี ถามได้เลยนะคะ หนูจะได้แบบอ่ะเริ่มเลย
สั่งเลย
เนี่ย
อ่าเอาเนี่ยเอา
อันนี้ค่ะ
เอาแบบไหน เอาแบบรสไหน
เอาแบบ อ่าชงใสหรือว่าลาเต้ดีคะ
แบบไหน ลงแบบไหน
ถ้าลาเต้เนี่ยจะชงกับนม เราใช้เมจิเวตัวนี้ค่ะ
อืม
ใช่ ตัวเนี้ยก็จะ
เอาอะไรนะที่
ใส่ไหม
กลมกล่อม
ใส่สตรอเบอรี่อะไรนะเมื่อกี้
ซอสสตรอเบอรี่ก็มีค่ะใช่เป็นซอส
อ่า อ่าเอางั้นก็ได้
homemade ค่ะ
มันจะ อยากได้ feel แบบกิน
อ่ะถ้าได้ feel ล้วนเลย
เพียว
เราต้องกิน pure
อยากได้กลิ่น
อ่ากินเพียวก็ได้เพียว
อากินเพียว
กิน pure ได้เลยค่ะ
เพียวลองเพียวแก้วหนึ่ง
pure pure ตัวไหนดีคะ ถ้าเป็นตัวที่ฮอตฮิตที่สุดจะเป็นตัวป้ายชมพูตัวนี้ค่ะฮานะ ตัวเนี้ยจะ body แน่นมาก หอมมาก ได้รสได้สัมผัสชัดเจน ตัวเนี้ยแนะนำไม่ขมไม่ฝาด กลิ่นเนี่ยติดอยู่ในจมูกเลยพี่ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะติด creamy นิดนึงออกแนวแบบว่า ปลายปลายลิ้นเราจะมีความติดเนยติดครีมครีมนัวๆหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้ใกล้หมดแล้วอันนี้ขายดีมากเนี่ยค่ะ ลองดมดูได้นะคะ ลองดมได้ทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้า
โอ้โห
อันนี้ยังไม่แกะ
ว่าไง
ไม่แล้วเหรอ
ตำรวจมาเต็มเลย
ตำรวจมาจับ
คุณพี่คะ หนูเปิดถูกกฎหมายอยู่ค่ะ สายเขียวของเราถูกกฎหมาย
ใส่เพียว
เขากลัวผสมเขียวอื่นเปล่า
หอมมากดมได้เลยค่ะ อันนั้น อันนั้นแกะหรือยังแม่ เอออันนั้นแกะแล้วดมได้ โอเคถ้างั้นหนูจัดเพียวให้เลยนะคะ
เอาเลย เริ่มเลยครับ
พี่เอาตัวไหนแจ้งได้ค่ะเดี๋ยวหนูร่อนรอ
เผื่อเอาเพียวนะเพียว
เอาอันนี้เพียวค่ะ
ต้องติดแอร์อีกตัวแล้วเนี่ย
โอ้ยอันนี้ก็อยากกินอ่ะพิมี่พิมี่
มดเร่งแอร์ให้หน่อย เอาพัดลมมาก็ได้พัดลม
อันนี้อะไรนะพิมมี่พิมมี่
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อสองแก้วไหมเอานี้อันหนึ่งเอานั้นอันหนึ่ง
เอออ่ะอันนี้โอเคโอเค
โอเค ได้เลยค่ะ พี่พี่คะพักเที่ยงหรือเปล่าคะ รีบไหม รีบไหมหนูจะเร่งให้นะคะ สักครู่ค่ะ
เดี๋ยววันหยุดมาใหม่ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
จะได้มีเวลานานๆ
ได้ค่ะอุ้ยกราบขออภัยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรแต่แต่ว่าชอบค่ะชอบ
ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยววันหยุดมาใหม่นะคะเปิดทุกวันใช่ไหมตะกี้แอบฟังไว้แล้ว
ได้เลยค่ะ
เก็บข้อมูลแล้ว
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
โทรมาก่อนก็ได้นะคะ จะได้ไม่ชนกันขอบคุณค่ะ
ได้ ค่ะ
ชงเพียวเราจะใช้สามกรัมนะคะ พี่น่าจะได้แก้วสุดท้าย นี่จริงด้วย
โชคดีมาก
อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปนะพี่ปุ๋ยถ่ายรูปนะเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอ
เออ นี่
หมด
เป็นเพราะเราด้วย
ลูกค้าบอกให้โทรมาจองไง
เขามาเซอร์ไพรส์ตลอดเลยเนาะ
ถ่ายนี่จริง
เดี๋ยวถ่ายถ่ายผมนะเพราะว่า
ร้านเราเล็กๆ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราอยู่นาน
อืม
ถ้าใครพักเที่ยงก็แบบว่า
เดี๋ยวปิดตัวแล้วกัน อ่าพัก
บอกไว้ก่อนเลยว่า